สัมผัสสามมีอะไรบ้างครับ
สัมผัสสาม สัมผัสสาม มีแต่สัมผัสห้าสัมผัสหก
สัมผัสสามก็หมายถึงว่ามีองค์ประชุมสามอย่างเป็นผัสสะอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
อ๋อใช่สัมผัสสามนั้นใช่พูดขึ้นมาแล้วก็พูดได้แล้วอาตมาว่าจำได้ว่าเขียนมาสัมผัสสามอยู่เขียนคือสัมผัสสามเนี่ย รวมรูปนามกับตัวประธาน รูปนามมันสัมผัสกันและก็ประธานรับรู้ขึ้นมา
ครับ
ก็เกิดสัมผัสสามขึ้นมา อันนี้มีในพระไตรปิฎกเลยพระเจ้าท่านตรัสอยู่สัมผัสสาม นะมีรูปหนึ่งนามหนึ่ง แล้วก็ประธาน สามอันสัมผัสรู้ประธานก็เป็นตัว ประธานเนี่ยเป็นผู้รู้ในรูปในนามสัมผัสกันเกิดปฏิกิริยาซับซ้อนเป็นไซคลิกเป็น สังขารเป็นการปรุงแต่งกันอยู่
ครับ
เป็นการปรุงแต่งยังเหมือนกับตั้งแต่วัตถุเลยตั้งแต่ดินน้ำไฟลมตั้งแต่พลังงานทางอุตุนิยาม นิวเคลียส มันก็มีบวกลบ แล้วเรียกมันว่านิวเคลียส ซึ่งตัวนิวเคลียสเป็นภาษาแต่มีสภาวะมันควบคุมตัวมันเอง นะมันควบคุมตัวมันเอง อยู่ในนั้นน่ะ เขาก็แยก ตัวควบคุมตัวมันเองกับแกนกลางแกนกลางเขาเรียกว่า ตัวจุดศูนย์กลางนิวตรอนของมัน อย่างนี้เป็นต้น นะทางด้านพลังงานเขาก็นั้นซึ่งไม่ คือตัวประธานกับตัวนิวตรอน มันคนละหน้าที่คนละส่วน แต่ถ้าเผื่อว่า เป็นนามธรรมเนี่ย มันจะมี I S H มีบวกมีลบ S H บวกลบ I ก็คือตัวประธาน สามเท่านั้น แล้วตัว I นี่แหละตัว I S H จะทำให้เป็นศูนย์ทำให้เป็นนิวตรอน สำเร็จ เพราะศูนย์จึงเกิดทีหลัง ที่จัดการโดยประธานนั้น โดย I นี่แหละ I เนี่ยเป็นอจินไตยอยู่เนี่ยอาตมายังไม่ยอมลด I ทีเนี่ย
ครับ
นะมีการยืนยันว่า อาตมาเนี่ยเป็นตัวผู้ที่จะเป็นประธานในการที่จะจัดการกับ SH บวกลบทั้งหลาย